น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยครับอ่ะขอไง ขอครับขอไง ขอครับขอครับขออีกทีนะ ขอครับ มีไหมอีกที่ขนมขอ ขอ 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 ขออีก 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 โอ้ยขออีกสิ ขออีกสิ ขออีกโอเค เอาไปได้ครับ มับนี่ หมอบกินเหรอลูกรอบนี้ไม่วิ่งไปอวดพ่อละ โดนดัดนิสัยไง อะไรไหมครับแม่ไปกินอวดพ่อแล้วเหรอลูก แม่ไปกินอวดพ่อแล้วเหรอเมื่อกี้น้องเอาไปกินอวดพ่อไม่ใช่เหรอลูก แม่กะจะถ่ายคลิปซะหน่อย ไม่อวดแล้ว ขอยากขอเย็นใช่ไหมลูก ขอยากขอเย็นน่ะ ทำไงดีหมดแล้ว กินหมดไวจัง เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกก็ขอ เอาอีกก็ขอ เอาอีกไหมขอเลย ไหน อยากได้อีกไหมขอ ขอขอ ขอขออุ้ยขาแม่ลายหมดขอ โอ้ ขอขอ โอ้ขอขออีกขออีก โอ้ยน่ารักจังเลย รอแป๊บนึงนะ เนี่ย ขออีกดิขออีกดิ ขอ ขอเร็วขอ ขอ no ไม่โกงลูกไม่โกง ให้ไฟ ขอให้ไฟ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 โอ้ขอขอขออีก รอลูกรอเดี๋ยวแม่ให้ไม่โกงลูกไม่โกง น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยครับอ่ะแม่ให้ จุ๊บ จุ๊บไปแล้วไปแล้ว แล้วอวดพ่อไหม ไม่อวดพ่อแล้วอ่ะ ผมขอยากขอเย็นนะพ่ออย่ามาแย่งนะ
เขียวเพลินเลยนะ
เก่งดิ เก่งอะไรอ่ะ เนาะ นี่อย่ามาแย่งอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งลบแล้ว
หมดแล้วนั่นแหละ กลืนเลยมันกลืนเลยนะมั้งเนี่ย
<laughs> พอแล้วเนาะกินไปหลายชิ้นแล้วลูก กินอวดพ่อหลายชิ้นแล้วหนูอ่ะ
เฮ้ย
กินหมดแล้วยังจะกลัวเขาแย่งอีก
เฮ้ย
หมดแล้วลูกกลัวอะไรอีก
ซ่อนไว้
ไปหาพ่อไป เล่นกับพ่อไป นี่กินน้ำก่อนกินขนมเสร็จต้องกินน้ำ ดูเสียงเขากินน้ำ โอ้โหกินจริงจังมาก เฮ้ยพ่อแย่งขนม ไหน มีจริงเปล่า เฮ้ย เอ้า ไหน พ่อมีขนม เฮ้ยอะไรวะ
ไม่เชื่อ
มันต้องอยู่ตรงนี้ขนมอ่ะ โอ้โหคางเกย คางเกยยังไม่พออีกอะลูก ยังไม่พออีกอะ โอ้คางเกยอ้อนอ้อน <laughs> เอาอีกไหม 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 อ่ะอันเล็กๆเดี๋ยวให้อันเล็กๆเอาไหม อย่าพังไง ไม่ใช่อย่างนี้ไม่เอาไม่กระโดดเอ้ย ลงก่อน ลง ลง ลงไปลูกลง ขอไง ขอไง ขอครับขอไง ขอครับโอ้ขาแม่ลายหมดแล้วขอไง ขอไงครับ ขอไงครับ ขอไงโอ้คางเกย เอาขอครับ ขอไงขออีกทีดิ ขอครับขออีกทีดิ ขอครับโอเคค่ะแม่ลายหมดแล้วลูกอ่ะเอาไปครับ เก่งมากลูกนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต้นข้าวด้วยนะครับ